เรื่องราวของพระเยซูในพระวารสารนวกุลมัทธิวเนี่ยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าเริ่มต้นด้วยคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทั้งการเป็นพระเมสสิยา เป็นเหมือนโมเสสคนใหม่ แล้วก็เป็นอิมมานูเอลที่แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา แต่พอเรื่องราวดำเนินมาถึงครึ่งทางเท่านั้นล่ะครับ คำสัญญาพวกนั้นกลับนำไปสู่ความขัดแย้งที่แบบรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กำลังจะถึงจุดแตกหักแล้ว และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมดนับจากนี้ไปเลย ว่าการปะทะกันของสองขั้วอำนาจนี้เนี่ย บทสรุปมันจะเป็นยังไง แล้วใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ โอเคครับ เรามาลองดูภาพรวมของความตึงเครียดที่ว่านี้กันก่อนดีกว่า ว่ามันเป็นมายังไง คือถ้าให้พูดถึงตัวละครหลักๆ ในความขัดแย้งครั้งนี้นะครับ จะมีอยู่ สาม กลุ่มใหญ่ ๆ เลย หนึ่ง ก็คือพระเยซูที่ประกาศเรื่องการมาถึงของอาณาจักรแห่งสวรรค์ สอง คือเหล่าสาวกที่ก็ตามพระองค์ไปนะ แต่ก็ยังงงๆสับสนสับสนอยู่ว่าจริง ๆ แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ และ สาม ก็คือบรรดาผู้นำศาสนาที่มองว่าพระเยซูเนี่ยคือภัยคุกคามตัวร้ายที่ต้องกำจัดทิ้งให้ได้ แล้วอะไรล่ะที่เป็นชนวนของความขัดแย้งทั้งหมดนี้คำตอบง่ายๆเลยครับ มันคือเรื่องของความคาดหวัง คือภาพของพระเมสสิยาที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกับตัวตนจริง ๆ ของพระเยซูเนี่ย โอ้โห มันเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย สิ่งที่ผู้คนคาดหวังคืออะไร คือกษัตริย์นักรบที่จะมาปลดแอกอิสราเอลจากโรม แต่สิ่งที่พวกเขาได้คือใครครับ คือผู้รับใช้ที่มาเพื่อทนทุกข์ บอกว่าจะมาตายเพื่อไถ่บาปให้ประชาชน มันคนละขั้วกันเลยจริง ๆ นะครับ ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนจะผิดหวัง แล้วก็ต่อต้านพระองค์ ขนาดเปโตรนะครับที่เป็นสาวกคนสนิทที่สุดเนี่ยยังเข้าใจผิดเลย คือเขาสารภาพได้ถูกต้องนะ ว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา แต่ภาพในหัวของเปโตรตอนนั้น ก็ยังเป็นภาพของกษัตริย์นักรบอยู่ดี ซึ่งตรงจุดนี้เองครับที่พระเยซูเริ่มท้าทาย แล้วก็พลิกความหมายของคำว่าพระเมสสิยาใหม่ทั้งหมดเลย และนี่คือคอนเซปต์ที่ต้องบอกว่าปฏิวัติวงการมากๆครับ นั่นก็คือกษัตริย์ผู้รับใช้ ลองนึกภาพตามสิครับ ผู้นำที่ไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจบาตรใหญ่ แต่ด้วยการรับใช้คนอื่น แล้วก็ไม่ได้ได้ชัยชนะมาด้วยการสู้รบ แต่ด้วยการสละชีวิตตัวเอง มันคือภาพของอำนาจในแบบที่โลกไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยจริง ๆ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันก็เลยมาอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ อาณาจักรของพระเยซูเนี่ยมีค่านิยมที่เรียกว่ากลับตาลปัตรไปซะทุกอย่าง อยากมีเกียรติเหรอ งั้นจงไปรับใช้คนอื่น อยากเอาชนะศัตรูหรือเปล่า งั้นจงให้อภัยพวกเขา อยากร่ำรวยใช่ไหม งั้นจงสละสิ่งที่มีอยู่ซะ คือมันเป็นการท้าทายทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกสอนเรามาแบบสิ้นเชิงเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็เดินทางมาถึงจุดเดือด เมื่อพระเยซูตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ในช่วงเทศกาลปัสกา ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับศูนย์กลางอำนาจของผู้นำศาสนาแบบตรงๆเลย พอมาถึงสัปดาห์สุดท้ายในเยรูซาเล็มเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เหตุการณ์มันบานปลายเร็วมาก เริ่มจากฝูงชนที่โห่ร้องต้อนรับพระองค์อย่างกับกษัตริย์ จากนั้นพระองค์ก็บุกเข้าไปท้าทายอำนาจถึงในพระวิหารเลย แล้วก็เกิดการโต้เถียงที่ดุเดือดขึ้นอีก คือทุกอย่างมันกำลังพุ่งตรงไปสู่จุดปะทะที่เลี่ยงไม่ได้แล้ว ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าการบุกเข้าไปในพระวิหารเนี่ย มันไม่ใช่แค่การประท้วงธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการประกาศสงครามเชิงสัญลักษณ์เลย พระเยซูกำลังบอกเป็นนัยๆว่า พระองค์มีอำนาจเหนือสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาติ ซึ่งก็คือการท้าทายอำนาจของเหล่าผู้นำแบบตรงๆ แล้วก็รุนแรงที่สุดเลยครับ แต่ท่ามกลางความขัดแย้งที่กำลังเดือดพล่านเนี่ยนะครับ มัทธิวกลับบันทึกภาพที่น่าเศร้ามากๆเอาไว้ คือภาพที่พระเยซูทอดมองกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ทรงร้องไห้ เพราะพระองค์มองเห็นว่าการที่พวกเขาปฏิเสธกษัตริย์ที่แท้จริงเนี่ยกำลังจะนำเมืองทั้งเมืองไปสู่หายนะในที่สุด และแล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของการเผชิญหน้าครับ นั่นก็คือการจับกุม การพิจารณาคดี และการตรึงกางเขน ในคืนสุดท้ายก่อนที่จะถูกจับกุม พระเยซูได้ใช้มื้ออาหารปัสกา เพื่อมอบคำสอนชิ้นสำคัญมากชิ้นหนึ่ง พระองค์หยิบขนมปังกับเหล้าองุ่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพจากการเป็นทาสในอดีต มาตีความใหม่ทั้งหมดเลยครับ เพื่อจะบอกว่าการตายของพระองค์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่จุดจบนะ แต่คือการสละชีวิตเพื่อมอบอิสรภาพที่แท้จริงให้กับมวลมนุษย์ต่างหาก ส่วนการพิจารณาคดีก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความอยุติธรรมเลยครับ สภาของชาวยิวตัดสินว่าพระองค์มีความผิดฐานหมิ่นประมาทพระเจ้า แต่พอส่งตัวต่อไปให้ปิลาตผู้ว่าการชาวโรมัน เขากลับบอกว่าหาความผิดอะไรในตัวชายคนนี้ไม่เจอ แต่สุดท้ายด้วยแรงกดดันทางการเมือง เขาก็ยอมสั่งประหารชีวิตชายผู้บริสุทธิ์ด้วยการตรึงกางเขนอยู่ดี และนี่คือจุดที่มัทธิวอยากจะเน้นย้ำมากที่สุดเลยครับว่า ภาพที่เห็นเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนโศกนาฏกรรมนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือความสำเร็จ การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูไม่ใช่ความพ่ายแพ้ครับ แต่คือการทำให้คำพยากรณ์ในอดีตสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นการทำหน้าที่ของกษัตริย์ผู้รับใช้จนถึงที่สุดนั่นเอง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากจุดที่ดูเหมือนจะมืดมนที่สุดแล้วเนี่ย เรื่องราวกลับมีการหักมุมครั้งใหญ่ ชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย ในเช้าวันอาทิตย์ครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อุโมงค์ที่ใช้ฝังพระศพว่างเปล่า การฟื้นคืนพระชนของพระเยซู คือการหักมุมครั้งสุดท้าย ที่เปลี่ยนความพ่ายแพ้ ให้กลายเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ก่อนที่จะเสด็จสู่สวรรค์ พระเยซูผู้ฟื้นคืนพระชนได้มอบคำสอนสุดท้าย ที่เรียกว่าพระมหาบัญชา ซึ่งก็เปรียบเสมือนพันธกิจหรือภารกิจสำหรับผู้ที่ติดตามพระองค์ต่อไปนั่นแหละครับ พันธกิจนี้มันชัดเจนมากๆเลยครับ คือในเมื่อตอนนี้พระเยซูคือราชาที่แท้จริงของโลกแล้วเหล่าสาวกก็ต้องออกไป ออกไปประกาศข่าวดีนี้ให้ทั่วทุกมุมโลก แล้วก็เชิญชวนทุกคนเลย ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่กลับตาลปัตรของพระองค์ และแล้วพระวรสารทั้งเล่มก็ปิดฉากลงด้วยคำสัญญาที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่ชื่ออิมมานูเอลที่เราได้ยินกันตั้งแต่บทแรกเลยนะครับ เป็นการยืนยันว่ากษัตริย์ผู้ฟื้นคืนพระชนพระองค์นี้ไม่ได้จากไปไหน แต่จะยังคงสถิตอยู่กับผู้ติดตามของพระองค์เสมอไปจนสิ้นยุค และนี้ก็คือบทสรุปของเรื่องราวอันน่าทึ่งของกษัตริย์ที่มาเพื่อพลิกทุกความคาดหมาย และเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลครับ